เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมามาร์กหน้านะครับ โดยการใช้ ไข่ขาว ใช้ไข่ขาวนะครับ เพื่อลอกสิว ลอกสิววิธีนี้จะใช้ได้ผลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จากที่ผมใช้มา แล้วก็ปอกไข่ แล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงออกนะครับ แล้วเราก็หาภาชนะมาใส่ แล้วก็คนๆให้มัน เข้ากันนิดนึง ดูครับ คนต่อไปเรื่อยๆ ครับ วิธีนี้จะได้ผลดีนะ จากการที่ผมใช้มา แล้วเราก็ทาลงบริเวณตัวที่เราจะลอกสิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวเสี้ยน สิวอุดตัน มันจะออกหมดเลย วิธีนี้ได้ผลมากครับ และที่ และที่สำคัญตรงจมูกนะครับ มันจะ ออกเยอะเลย เพราะว่าสิวตรงจมูกมันจะเยอะ เราก็ทาไป ทาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถามว่ามันคาวไหม มันก็ไม่ได้คาวนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สูดดมเอานะ ถึงแม้ว่าจะทาแถวบริเวณจมูกก็ตาม มันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ ทาเยอะๆเลยก็ได้ครับ แล้วจากนี้เราก็จะใช้ สำลีนะครับ ใช้สำลี ใช้สำลี เราลอกเป็นแผ่นสำลีแผ่นนะครับ ลอกออกเราก็ให้มันเป็นแผ่นบางๆ พยายามให้มันบางๆที่สุดนะครับ เพราะว่ามันถึงจะแห้งง่ายครับ แล้วเราก็ แปะลงไปตรงที่เราได้ทาไข่ไว้ครับ แปะลงไปกดลงเลยครับ กดลง ถึงแม้ว่าจะปิดจมูกแต่ว่าผมก็หายใจได้นะครับ หายใจบริเวณปาก มันเข้าปากผมนะครับ เราต้องเช็ดออกนะ ถ้ามันแห้งแล้วคือมันจะ แข็งหน้าเราจะตึงหมดเลยครับ วิธีนี้ก็แนะนำ สำหรับการหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะครับ แบบเออ หลายวิธีมันจะช่วยได้เยอะมาก ลอกสิวก็ได้ผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จากนี้เราก็ทาไข่ทับไว้นะครับ เพื่อมันเพื่อให้มันซึมลงในผิวหนัง แล้วก็ทาไปเรื่อยๆครับ ระวังโดนตานะครับ พอมันแห้งแล้วมันจะแข็งมากเลย เราก็ทาไปเรื่อยๆ วันนี้คือเยอะมาก ไข่เยอะมาก ผมว่าจะลอกทั้งหน้าเลย วิธีนี้จะลอกสิวได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับที่ผมทำมา ผมก็ใช้วิธีนี้แหละลอกสิว เพราะว่าหน้าผมมันสิวเยอะมาก ผมลองใช้ หลายๆตัวนะ ที่เป็นที่ลอกสิวลอกอะไร มันก็จะไม่ค่อยออก และสิวที่เป็นสิวอุดตันนั้นก็จะไม่ออก สิวเสี้ยนก็มีส่วนน้อยครับที่จะออก แต่วิธีนี้มันจะ ถือว่าได้ผล เกินร้อยแล้วครับ ผมกำลังตีเลย เพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นวิธีธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไข่มันก็มีส่วนบำรุงด้วยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย และทีนี้เราก็แปะเข้าไปนะครับ แปะแล้วก็ เราก็เอาไข่ที่เราเตรียมไว้นี่แหละครับ ที่เราทาใส่ตอนแรก แล้วก็ทาประกบเลยครับ ทาประกบ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อหน้าเราเลย เราก็ทาไปเรื่อยๆครับ ทาจนรู้สึกว่ามันโอ้โหติดละ ติดหน้าเรา มันเป็น พื้นเดียวกับพื้นหน้าเราแหละ เราก็ ทาบริเวณอื่น ย้ำนะครับ พยายามลอกสำลีให้มันบางที่สุดนะครับ เพื่อมันจะได้แห้งเร็ว แล้วก็ส่วนที่ยึดที่เกาะสิวมันก็จะดีขึ้นครับ เพราะมันเป็นแผ่นบางๆ ควรจะใช้ให้มันบางที่สุดถ้าลอกได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ไม่ได้บางเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันลอกยากแล้วก็เวลาผมก็ไม่ค่อยเยอะครับ เราก็จะทาไปเรื่อยๆครับ พยายามให้มันเรียบที่สุดครับ ไม่ให้มันมีฟองแบบเป็นฟองฟูขึ้น ต่อมาเราก็ข้างนี้ต่อครับ ทาไปเลยครับ ถ้าถามว่าอยากแหยงไหมก็มันก็ไม่อยากแหยงนะครับ เพราะว่าเราก็ทำบ่อยๆ เราชินแล้วครับ เราทำอย่างนี้เราชินแล้ว ทาไปเรื่อยๆครับ มันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นหรอกครับ เพราะว่าไข่มันสด แต่อาจบางคนที่ยังไม่เคยลองหรือว่าทำดูก็อาจจะมีคาวมีอะไรบ้างนะ แต่ผมไม่ แต่สำหรับผมมันก็เฉยๆนะครับ ปกติดี แล้วก็ย้ำนะครับ ตอนก่อนที่เราจะทำเราก็ทำความสะอาดใบหน้าของเราให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีไขมันหรือว่าความมันฝุ่นอะไรเกาะหน้า ก็ต้องล้างด้วย ที่เราล้างหน้าประจำทุกวันนะครับ นี่เราก็แปะลงไปนะครับ แปะลงไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำทาให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับหน้าของเราครับ เพื่อจะให้มันลอกได้มีประสิทธิภาพที่สุดครับ เห็นไหมครับ พอเราทาให้มันเข้ากันกับเนื้อหน้าของเรามันก็จะเรียบ มันก็ไม่ค่อยมีฟองขาวๆเท่าไหร่ แต่นี่สำลีที่ผมใช้มันยังหนาอยู่นะครับ หนายังยังยังเรียกว่าหนาเกินไปอยู่ ปกติผมต้องใช้บางกว่านี้ แต่ว่าเวลาลอก เวลาที่ผมจะทำมันไม่เยอะไง ผมก็เลยรีบนิดนึง แล้ววิธีนี้จะละเอียดที่สุดนะครับ จะทำแบบละเอียดไม่มีการตัดต่อหรือว่าปิดฉากใดๆนะครับ เพราะว่าเราทำให้เห็นสดๆเลย ย้ำนะครับ วิธีนี้ได้ผลจริงๆนะครับ สำหรับผมที่ทำมาโดยตลอดได้ผลเกินร้อย แล้วหน้าเรามันก็ไม่ใช่ว่าจะลอกแค่สิวนะครับ แต่ว่าไข่มันยังช่วยบำรุงผิวหน้าของเราด้วย ครับ ทาไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เราก็แปะตรงคางแล้วนะ แปะตรงคาง ทำเหมือนเดิมครับ ทาไข่ทับเหมือนเดิมครับ ถ้าทาหนาหน่อยมันก็ประสิทธิภาพมันก็จะดีครับ แต่ว่าก็แห้งยากครับ นานแห้งด้วย แล้วก็ตามที่ถนัดเลยครับ ถ้าใครมีเวลามากก็ทาใส่เยอะๆ แล้วตอนที่เราลอกมันก็จะมีผลยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ามันไข่มันเยอะ ตัวดึงมันก็เยอะครับ มันจะเหนียวมากเลยนะ พอมันแห้งนี่มันจะเหนียวมากเลย ดึงทีไรหนังหน้าแทบหลุดนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ตรงหน้าผากนะครับ ขึ้นตรงหน้าผากนะ นี่ถ้าแผ่นใหญ่มันก็จะแผ่นเดียวเลยครับ แต่ถ้าแผ่นเล็กก็คือ สี่ห้าหกแผ่นนู่นนะฮะ แผ่นเล็กก็ได้ แผ่นใหญ่ก็ได้นะครับผม ตามที่ถนัดเลยครับ ตามหาได้ครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะนะครับ ขั้นตอนนี้ ไม่ถึงร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ วัตถุดิบและก็อุปกรณ์ที่เราใช้มันก็ ไม่ถึงร้อยกว่าบาทครับ ถือว่างบนี้ประหยัดที่สุดครับ แล้วก็ได้ผลดีด้วย ถือว่าสำหรับหลายๆคนเลยแหละครับที่ ชอบวิธีนี้แบบบ้านๆครับ ถึงจะบ้านแต่ประสิทธิภาพนี้ก็โอ้โห เรียกได้เลยว่าระดับเทพเลยนะสำหรับการลอกสิวนะ แล้วก็เป็นขนอะไรเล็กๆตรงใบหน้าก็คือจะหลุดเยอะมากครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วกันครับผม เอาเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าหน้าผมนี่ตึงมากครับผม ขยับปากแทบไม่ได้เลย ขยับได้นิดเดียวเองครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นแห้งแล้วครับ ก็คือแห้งแล้วตอนนี้ ก็คือจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมลอกได้เลยครับ อันนี้ของผมมันยังหนาเกินไปอยู่ครับ ไม่ค่อยจับสิวเท่าไหร่ ถ้าทำได้ก็จะต้องเป็นแผ่นบางๆเลยครับ ก็คือจะดีมากเลย ตอนนี้เราก็ลอกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มัน มันลอกยากมากครับ เพราะว่ามันแข็ง แล้วก็ตอนลอกก็ถ้ามีบาดแผลอะไรตรงใบหน้าก็จะเจ็บนิดนึงนะครับ เราก็ค่อยลอกๆค่อยลอกออกนะครับ มัน มันแข็งจริงๆนะครับ ถ้าตรงไหนที่ไขมันเยอะๆ มันจะแข็งมากเลย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะ กล้องผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ มันจะ เห็นแต่ผ้า กล้องไม่เห็นนะครับ แต่ว่าสิวมันมีอยู่นะครับ แต่ว่าตรงหน้าผากผมมันไม่ค่อยเยอะ มันมีแต่ว่ามันไม่เยอะ ก็เลยไม่ เห็นเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างมันก็น่าจะเป็นสีขาว มันก็เลยไม่เห็นครับ เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปครับ ด้านข้างครับ โห ดูดิครับ คือติดเหนึบมาก พอผมลอกออกมันก็ เจ็บมาก ดูดิครับ ตาผมแทบถลน มัน มันเจ็บมากครับ แต่ไม่เป็นไร เพื่อให้มันสิวออก เราต้องทนนะครับ วิธีนี้ได้ผลจริงๆนะครับ ถ้าใครสิวเยอะๆนี่โอ้โห รับรองเลยว่า ไซส์ดีแน่นอนครับ มัน ลอกยากนิดนึงนะครับ จะเจ็บนิดนึง ดูดิ หนังดูหนังหน้าผมดิ แทบหลุดเลย อืม มัน บางทีก็เจ็บมากครับ ดูตรงตานะครับ จะเจ็บมากเลย เพราะว่ามันหนังอ่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ทนได้ครับผม ทนได้ อันนี้มัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับด้านข้าง ด้านข้างของผมสิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็มีครับก็มีครับ มีออกสิวไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันหรือว่าสิว เสี้ยน สิวเสี้ยนนี่จะเยอะมากครับเพราะว่ามัน จับดีมากเลยครับมัน สิวเสี้ยนนี่โอ้โห เป็นตอเป็นตอออกมาเลยครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่ามัน ออกนะ กล้องไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันขาวมันไม่เห็นนะ แล้วก็กล้องผมมันไม่ได้โฟกัสด้วยครับมันไม่โฟกัสนะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่เห็นเลยแหละแต่ว่ามันมีนะครับแต่ว่ามันออกจริงๆได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงจมูกนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะ โหถือว่า รวมพลสิวเลยล่ะ แต่ว่ามันแกะยากมากครับแล้วก็เจ็บด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูดิครับ โอ้โห ที่ผมลอกไปเนี่ยผมเจ็บจนนะไม่ใช่ว่าผมไม่เจ็บนะครับเพราะว่ามัน มันจะ จับมากมันจะดึงมากเลยดูดังจมูก ดูดังผมนี่ เวิร์กเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะเยอะหรือไม่ ดูดิครับ โห เยอะมากเลย ตรงนี้แหละผมสะใจที่สุด เพราะว่าดูดิครับ ดูดิครับไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่ว่าโหโคตรเยอะเลย เห็นไหมครับ ถึงจะเล็กไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันสีขาวเนาะแต่ว่า สิวนี่คือเยอะเลยนะครับ ตรงนี้แหละผมสะใจที่สุดเพราะว่ามัน สิวนี่โห เรียกว่าสุดสะใจเลยครับ ตรงนี้มันสิวเยอะอยู่แล้ว อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับแต่สำหรับที่ผมดูนี่โหเยอะมากครับ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าหน้าเราของหน้าของเรามันจะตึงแล้วก็ แล้วก็ จะดีขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราลอกสิวออกแล้ว สิวนี่คือปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ หลายๆคนไม่อยากเจอเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองทำดูนะครับวิธีนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับสิวออกทุกเม็ดครับทำบ่อยยิ่งดีครับ แล้วหน้าคุณก็จะดูดีขึ้นด้วยครับ